ใครกำลังมองหารถปีใหม่ สภาพนางฟ้า ออปชั่นล้นๆ เหมือนรถป้ายแดง แต่จ่ายในราคาประหยัดไปกว่าครึ่ง ต้องคันนี้เลยครับ พบกับ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ VL Sportech Turbo ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้คือตัวท็อปสุดที่มาพร้อมชุดแต่ง Sportech แท้จากโรงงาน ดีไซน์สปอร์ตโฉบเฉี่ยวรอบคัน และเป็นรถออกห้างมือเดียว ที่สำคัญที่สุดคือเซอร์วิสเช็คระยะที่ศูนย์ตลอด ประวัติใสสะอาด มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ขุมพลังเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบ ให้ความแรงที่เร้าใจ แต่ประหยัดน้ำมันอย่างเหลือเชื่อ ภายในทันสมัยสุดๆ ด้วยหน้าจอแอร์ดิจิตอล พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และปุ่ม Push Start แต่ไฮไลท์ที่เหนือกว่ารถในระดับเดียวกันคือ ระบบความปลอดภัยครับ คันนี้มีกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ช่วยให้คุณถอยจอดหรือขับในที่แคบได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยที่สุด รถสภาพสมบูรณ์มาก ทั้งเครื่องยนต์ เกียร์ และช่วงล่าง ภายในสวยกริบเหมือนใหม่ พร้อมใช้งานต่อได้ทันที เอกสารครบพร้อมโอน และไม่เคยติดแก๊สแน่นอนครับ คุ้มค่าที่สุดด้วยราคาขายเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ย้ำนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง ตัวท็อป Sportech โปรโมชั่นจัดเต็ม ฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้เต็มยอด ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นเพียงเดือนละ หกพันสิบ บาท ซื้อสดวันนี้ไม่มี VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์กวนใจครับ รถปีใหม่ ออปชั่นเทพ เช็คศูนย์ตลอด ราคาดีแบบนี้มีมาไม่บ่อยครับ รีบติดต่อเราด่วน ใครโทรไวได้รถเทอร์โบสวยๆ คันนี้ไปครองก่อนครับ